อันนี้คือผมบ่ได้ตีเองไหนคือแม่นงแกก็ตีแบบนี้ครับ กะระวังแน่ละว่าเวลาซื้อเลขกะระวังแน่บางเทื่อมันบ่มาตรงๆบางเทื่อเฮาเฮาก็ซื้อกันกันไว้แน่แล้วว่าเราก็บอกแบบนี้ครับเพราะว่าตัวเลขอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันมีตัวเลขบางเทื่อแบบว่าบอกไปแล้วตัวเลขไม่มีกะสิว่ามันคือบ่มีตัวเลขใช่ไหม อายุของแม่นงครับหกเจ็ดย่างหกแปด แล้วก็แกก็บอกว่าระวังหกหนึ่ง เก้าแปดหรือเก้าเจ็ดนี่คือตัวเลขส่วนตัวเลขสามตัวครับเลขสามตัวนี้คือแม่นงแกตีเลย แกตีครับ แกตีก็คือแกตีศูนย์ใส่ผมเลยถามว่าเป็นยังถึงใส่ศูนย์ บ่ฮู้ล่ะ บ่แม่นตายเด้ ไม่ใช่ตายมันเหมือนว่าตัวเองเบาสบาย เบาสบายก็คือน่าจะเป็นศูนย์และศูนย์มันคือเบาแกก็เลยใส่ศูนย์ครับอาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกแปด นะครับเนาะหรืออาจจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าแปดนี่คือตัวเลขที่แม่นงแกตีครับ นี่คือตัวเลขนะครับ อย่าลืมไปตัดเล่นครับอย่าลืมไปตัดเล่นบ้างเผื่อมันจะมา ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็เป็นไปได้ครับอย่าลืมไปตัดเล่นแต่ทีแน่ครับแกตัดเล่นไหมแกก็ตัดเล่นครับแกก็ตัดศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หกนะครับแกก็ตัดเล่นเหมือนกันครับเห็นไหมครับ บางเทีนะครับเวลาผมบอกบางทีมันก็เบิ่งว่าอาจจะเป็นหลายหางแต่ว่าบางคนครับฝันเนี่ยเขาก็ซื้อเหมือนกันครับซื้อนู่นซื้อนี่เหมือนกันแต่ที่แน่คือหกเจ็ดกับหกแปดครับหลักๆเลยหกเจ็ดกับหกแปดนี่คือหลักๆเลย อายุ ถ้าหากว่าหลายคนตีเป็นเลขตัวอื่นก็ลองมึงครับอย่างเช่นว่าถ้าหากว่าตัวเองฝันเหาะได้ อาจจะใส่เลขเป็นอะไรครับเหาะได้ฝันเป็นเก้าไหม แต่ถ้าเป็นเก้าก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่าเฮาบ่แมนพระพุทธเจ้าเฮาบ่แมนเทวดาครับ เฮากะ เฮากะลองพิจารณาครับ เผื่อตัวเลขมันสิมาเผื่อตัวเลข มันจะ ออก เพราะว่าความฝันเราครับนานครับแกจะฝันแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญครับแกบอกว่าแกไม่เคยฝันแบบนี้เลย แกบอกว่าถ้าเป็นไปได้ไม่อยากตื่น บ่อยากตื่นเลยเพราะว่าชีวิตนี่คือ คือปุ๊บมันก็หอไปเลยคือปุ๊บมันก็ วับไปเลย มีความสุขมากมีความสุขจริงๆเหมือนกับตัวเองว่าย้อนไป ห้าสิบปีหกสิบปีที่แล้วเราว่า แสดงว่าเราคือจะมีความสุขครับเราเราถึงออกปากว่า อาจจะมีความสุขจริงๆตัวเลขอาจจะมาแล้วก็ได้ครับเนาะ ตัวเลขเหมือนอาจจะหลายหางแต่ทุกคนเลือกแค่ตัวเลขที่เราชอบก็พอครับ ผมก็แค่ใส่ตัวเลขที่ว่าเมนุ่งเราบอกซื่อๆครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเนาะ ก็ขอให้น้องครับโชคดีกันมาครับหนึ่งธันวาคมหกหกขอให้ทุกคนโชคดีครับจับเงินหมื่นเงินแสนทั่วหน้าขอบคุณหลายสวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมกบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่นงครับ หลังจากที่ว่าบ่ได้คุยกันมาประมาณสองงวดครับ ล่าสุดครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราถูกเลขเก้าศูนย์เลขบน งวดนี้ครับ เราก็ยิงเบอร์มาผมก็โทรกลับ ส่วนใหญ่ครับจะประมาณนี้ เล่าก็บอกว่าเล่างวดนี้เล่าฝันครับเราฝันว่าตัวเองเนี่ยคือ เหาะได้ครับฝันว่าตัวเองนี่คือเหาะได้ เหินบนอากาศได้ อยากเห็นหยังคือบ่ต้องย่างเลยอยากไปไสคือกูเหาะเอา อยากไปหันไปนี่คือกูเหาะหมดเลย เหาะโอ้ยสบายแห่งในความฝัน ฝันว่าตัวเองเหาะได้ครับ เกินมาบ่เคยฝันอย่างมากก็ฝันแค่ว่าตัวเองกระโดดฟึบฟึบฟึบนะแต่ตัวนี้คือเหาะเลยครับ เหาะแบบ จากขี้ดินในพื้นเหาะขึ้นฟึบ เลยก็อยู่บนอากาศแล้วก็อยากไปไสก็แค่ คืดเอามันก็ลอยไปเลยครับในความฝัน เพิ่นฝันหลังจากที่เลขออกแค่ไม่กี่วันครับเพิ่นฝันแล้วก็ฝันนี่คือมีความสุขมีความสุขมากตัวเองแบบเหมือนกับล่องลอยเหมือนกับบ่คิดตกบ่คิดมากอย่างสักอย่างเลย ตัวเองนี่คือปล่อยวาง แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเบาสบายมาก ในความฝันแกบอกว่าแกฝันอยู่แถวบ้านนั่นนะครับแต่ว่า ในความฝันคือไม่เห็นบ้านตัวเองครับ น่าจะไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยซ้ำมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นป่าลักษณะเป็นเหมือนกับภูเขา แต่ถ้าบอกถึงนะ ถ้าหากว่าย้อนไปเนาะเราคิดว่าน่าจะเป็นภูเขาสักประมาณสักห้าสิบปีหกสิบปีที่แล้วด้วยซ้ำ เพราะว่าเบิ่งแล้วครับ มันแทบจะไม่มีปูนเลยนะ บ้านคนเนี่ยบ่มีปูนเลยมีแต่บ้านไม้ บ้านมุงจากบ้านมุงหลังคาด้วย หลังคาด้วยไม่ไอ้หญ้าคา สังกะสีนี่แทบจะบ่มีเลยมีแต่ด้วยใบจากมีแต่ด้วยหญ้าคาครับ แล้วก็บ้านปูนบ้านหยังเนี่ยกระจกกระเจ๊กบ่มีเลยเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้แทบจะทุกหลังเลย แล้วก็เลยบอกว่าถ้าย้อนไปนะประมาณห้าสิบหกสิบปีที่แล้วเลยนะถ้าย้อนไป ผมเลยถามมาเป็นยังถึงหู ก็เพราะว่าแม่น่ะยื่นอยู่ข้างบนอากาศแล้วก็มองลงไปเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับความทรงจำเหมือนห้าสิบปีหกสิบปีที่แล้วเลย แต่มันเหมือนไม่ใช่บ้านปัจจุบันของแม่แล้วว่ะแนมเห็นเนี่ยคือมันเหมือนเหมือนกับบ้านเก่าเหมือนกับเมืองเก่าเลยล่ะ แต่ดูแล้วมันมีความสุขมาก คือ อยากไปใส่แค่คิดในใจมันก็ลอยไปหาเลย โดยที่ว่าแทบจะไม่เดินเลยในความฝัน ตัวเองเบามาก ลอยแบบลอยลอยในอากาศเลยมีความสุขมากตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฝันเลยไม่เคยฝันแบบนี้เลยเลยแม่นงแล้วก็ว่าครับ ผมก็เลยถามว่าในความฝันนี่คือไม่ใช่บ้านตัวเองใช่ไหมครับแกตอบว่า มันบ่เห็นบ้านเจ้าของ เพราะว่ามันย้อนไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วมันมีแต่ต้นไม้มีแต่ภูเขามีแต่ เป็นบ้านเก่าๆเป็นบ้านไม้มุงหญ้าคาประมาณนะครับแกก็เลยจำไม่ได้บ้านหลังปัจจุบันเนี่ยนะครับพอสมือนี่คือบ้านปัจจุบันนี่คือมันเป็นบ้านปูนนะ แบบสันแบบ กระเบื้องแบบยังงามแต่มันมองไม่เห็น หรืออาจจะเป็น เป็นหมู่บ้านเก่าตั้งแต่ห้าสิบหกสิบปีที่แล้วเราก็ว่าประมาณนี้ครับ แกก็บอกว่าแกก็เหาะนะแกก็เหาะไปนู่นไปนี่ไปนี่สินะแกก็เหาะอยู่ในอากาศแบบแบบนั้นเลยครับ ช่วงเวลาในความฝันแกบอกว่าเป็นช่วงเวลาประมาณสักสายๆ ประมาณสักหกโมงเช้าน่าจะไม่เกินเจ็ดโมงเช้าด้วยซ้ำเพราะว่า อ่าแสงอาทิตย์นี่คือมันกำลังจะขึ้นแล้ววะมันกำลังจะขึ้นแกก็ เหาะลอยอยู่บนท้องฟ้าแหละครับมองอยู่ในอากาศเลยเพราะว่าพื้นที่ตรงที่ว่าแม่นงแกฝันนี่คือมันจะเป็นภูเขาแทบจะทั้งหมดเลยมองไปมันก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนี่นี่หมู่บ้านนี่ครับแบบเป็นที่ที่นะครับแกก็อยากไป หมู่บ้านนั่นแกก็ คือมันก็เหาะฟืดไปเลย แกอยากไปหมู่บ้านนั่นแกก็เหาะข้ามเขาไปเลยนะครับนี่คือความไอ้ความฝันของแก แกบอกว่าแกแทบอยากจะไม่อยากตื่นเลยนะมันมีความสุขแห้งเหมือนกับชีวิตตัวเองเป็นเทวดาหรือเปล่าเหาะไปแล้ววะแล้วก็บอกน้ำแล้วก็บอกประมาณนี้ครับ เหาะไปนั่นเหาะไปนี่ว่าสันเหาะไปเลย เหาะแต่ไม่ไม่ไม่เหนื่อยนะบ่เมื่อยบ่หยังเลยแต่ว่าตัวเองนี่คือมันมีความสุขมากๆแต่ในความฝันคือแกไม่เจอคนนะครับไม่เจอคนเออไม่ไม่ไม่เจอคน เจอแค่ต้นไม้เจอแค่บ้านไม้มุงหญ้าคาเก่าๆ แค่นั้นเองแต่ในความฝันคือไม่เห็นคนสักคนว่าสัน แกก็เลยว่า โอ้ ชีวิตนี่คือมีความสุขแต่ว่าเราว่า อันนี้คือหลังจากที่แกตื่นนะครับแกบอกว่าความฝันน่ะแกไม่เคยฝัน แล้วก็ตื่นขึ้นมาน่ะมันคือมีความสุขแท้ ผมเลยถามว่าแล้วสรุปว่าในตัวเลขเนี่ยโอ้ในความฝันนี่คือมีตัวเลขบ่แม่นงแกก็ตอบว่าบ่มีบ่ยังเลย แล้วแม่จะซื้อเลขตัวไหนแกก็บอกจะซื้อเอาอายุนี่แหละ จะซื้อเอาอายุแท้ๆอาจารย์ โบเนี่ยนะครับเนาะฝันว่าตัวเองเหาะได้ลอยได้แล้วอยากไปไหนก็ได้มีความสุขอาจจะมาอายุได้ อายุแม่นงครับอายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดปี หกเจ็ดย่างหกแปดนี่คืออายุของแกครับ เลขสองตัวอาจจะมาแบบนี้ก็ได้แต่อย่าลืมครับเนาะหกเจ็ดอาจจะเป็นหกหนึ่งหรืออาจจะเป็นเก้าเจ็ด